พี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ มาปาดมาเบิ่งทุเรียนกัน ลูกหลานส่ง
หอมออกมา
ลูกหลานส่งอันมาให้ มาเบิ่งค่ะ มาปาดกัน หอมแล้วเด้นี่ หอมแล้ว
กลิ่นออกมาเหรอ
ฮะ
หอมกลิ่นออกมาเนี่ย
หอมกลิ่นออกมาแล้ว อ้าวโธ่ พุ้นน่ะ
สามสี่หน่วย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยวขอยสิเช็ค ขอยสิเช็คหน่วยใดได้ก่อน นี่ได้แล้ว อันนี้ไว้ทีหลังก็ได้ตัวเนี้ย อ่ะ แม่นมันทุเรียนหมอนทองเบิดบ่เนี่ยน้อย
แม่น
นี่ก็ได้แล้ว
นี่ยัง
นี่ก็ได้แล้วแม่ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้เบิดแล้ว เดี๋ยวหน่วยนี้หน่วยเดียวที่เอาไว้ซารุ่นหมู่ ได้เบิดแล้ว ได้เบิดแล้ว
มาหลายมื้อแล้ว แต่ของมันเพิ่งมาถึง
ติ
มื้อวาน แม่น
ติ สามสี่ลูก อ่ะ จับนี่ จับนี่ อวยพรให้ลูกหลานจับเนี่ย จับเนี่ย
ลูกหลานเอฟซีเอ้ย เอามาให้ หมากทุเรียนมาให้นี่ได้รับเลยเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ทำมาค้าขึ้น อย่าให้อึดให้อยากเด้อ ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลเข้า โฮมหมู่เจ้าอยู่บ่เซาเด้อหล่าเด้อ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน แบมือไปก็ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่าได้มาพาน มารฮ้ายอย่าได้เข้ามาใกล้ เจ้าเด้อหล่าเด้อ สุข อายุ วัณณัง สุขัง พลัง
ขอบคุณจ้า เดี๋ยวสิแกะ เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งบาด
โอ้ย หอมแล้ว
เดี๋ยวสิปาด เออ มันหอมแล้วนั่นล่ะ มันสุก ปีหน้าขายทุเรียนได้ละมั้ง แกะ
ปอกเก่งแล้ว
ปอกเก่งแล้วก็ไปขายโลด บ่ปลูกก็ไปซื้อขายเอา
เบิ่งเด้อ สิออกแกะอะ เบิ่ง แต่ว่ามันพอดีแล้วเนี่ย ถือกิน ถือเคาะเบิ่ง เคาะเบิ่งนี่คือพอดีแล้ว
อันนี้จะกลมหลายเสียน เอิก
บอกกูได้แม่เนาะ พี่อ้อยก็บ่เบิ่งนำแม่เนาะ
ก้มโลด เห็นโลด
อ่ะ
ก็ได้
โอ้ย งามค่ะ
กินกับ พอดีเลย
ร้อนคักร้อนแน่เนาะ
งามงามงาม เอา เอา กินเลยแม่ กินเลย
โอ้ย หนีไปเอาข้าวมาให้กูจักปั้นนะไป
เจ้ากินข้าวของแต่อิ่มเนาะแม่ กินเล่นๆ นั่นน่ะ
แซ่บ
เดี๋ยวกินเล่นไปสักก้อน ข้าวของแต่กินอิ่ม
แซ่บบ่แม่
ลิ้นมาแซ่บ มันก็เป็นลิ้นน้อยอีก
ผู้น้อยตั้งหาก หอม
กลิ่นมันแฮงคักแล้ว มันพอดีเนี่ย
อันแกงดูพอดีเนาะ
โอ้ มีแต่พูงามๆ
ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง แมงวันกะหลาย